พร้อมแล้วนะคะ
เจอกันค่ะ
วันนี้เขาโคตรไม่สวยงามขนาดนี้ลูก จ้าเอ๋ ได้แล้วตายสวยงาม
คือ ว่าชุดคุณแม่เขาอลังการมากเลยนะทุกคน
วันนี้ต้องพูดเบาๆนะคะ รอเรือชัด นี่นะคะคนจะปลุก
คุณย่า
บ้านไม่อุ้มหรอก เพราะว่าเดี๋ยวติด แล้วก็บอกมีเธอนะจะมานั่งหลับนั่งอะไรย่าไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่นะนี่มันเป็นช่วงโอกาสที่นานมากมันจะมีนะหนูจะมานั่งหลับมันไม่ใช่นะลูกนะแล้วเสื้อผ้าที่ซื้อมามันใช้เงินนะลูกนะ
อ้าวแล้วทำไมปลุกมาไม่ร้องคะ
แล้วปลุกมาแล้วทำไงคะสงสัยอะไร หน่อยหน่อยคนเยอะไหนยานะเหมือนไหม เห็นไหม
น่ารัก คิตตี้มาดูนี่เหรอ
และตอนนี้นะคะขบวนขันหมากของเราก็เดินทางมาถึงห้องพิธีการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนขันหมากของเราด้วยค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ ของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายและผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ คุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะเปิด มีใครช่วยคุณแม่ได้บ้างคะ แตกได้เลยค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะ ภาพแห่งความประทับใจที่ต้องจารึกเอาไว้ค่ะ แปลแปลว่าพร้อมแล้วนะคะ เก่งมากค่ะ เอามือบังปากไว้ก็ได้ค่ะเพื่อความสวยงาม ถึงไข่แดงไหมจ๊ะ ได้แล้ว เย้
กับ
ย่าลีนะ
กล้องมองกล้องมองกล้อง มีเธอ ทางนี้ นี่ มีเธอ
เก๋เก๋ ผิวเป็นสีชมพูเลยอ่ะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่
เออมาถ่ายรูป คนเล็กคนโต
หนึ่งสองสามอีกรูปค่ะนับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเจอกันนะขอบคุณมาก
ไปใช่ไหม
ตัวต่อไปสินค้าสองคน สูงอายุกับรุ่นลูก อันนี้ต้องต่อดี ขอบคุณมากลูก